สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับ คลิปของวันนี้ที่เราจะเรียน Sprite Lab นะครับ เราจะเริ่มกันเลย Sprite Lab นะครับ ที่เราเรียนไป 2 ครั้งนะครับ ที่เรียนไปแล้ว 2 ครั้งก็คือ คุยขอเอาออกก่อนนะครับ เรามาทบทวนกันก่อนนะครับ Sprite Lab อันแรกเราเรียนไปแล้วเป็นในหมวดของ World เป็นพวกเกี่ยวกับ Background Sound แล้วก็เสียงต่างๆนะครับ Sprite ก็เป็นตัวละคร แล้วก็วันนี้คำสั่งเปลี่ยนหน่อยนึงเขาเพิ่งอัปเดตใหม่คำสั่งที่เราหายไปคือ Action มันย้ายเข้ามาอยู่ใน Sprite หมดเลยครับ นี่เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาคำสั่งเกี่ยวกับ Action เราต้องมาหาใน Sprite ด้วยนะครับ นอกจากสร้างตัวละครแล้ว Location เราก็เรียนไปแล้วนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนคำสั่งใหม่นะครับ ก็คือในส่วนของสีเขียว Event แล้วก็ Behavior แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนคุยขอทบทวนอันเก่าก่อนนะครับ คุยจะลองให้ดูว่าจะทำโปรแกรมขึ้นมาโปรแกรมหนึ่งใช้คำสั่งที่เราเรียนไปใน 2อันนี้นะครับ เริ่มต้นคุยเอา background ก่อนนะ background ออกมาคุยเอาเป็น background อันนี้ละกันดวงดาว จากนั้นคุยก็จะให้มันสร้างตัวละครนี่นะครับ สร้างตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่ง แต่คุยไม่เอาตัวนี้แล้ว เราสามารถเลือกเพิ่มได้นะครับ ตัวละครนอกจากที่เขามีมาให้เราสามารถเลือก more เพื่อเลือกตัวละครแบบต่างๆ ก็ได้ หรือเราจะเลือกตรงลูกดินสอนี้คุยลองใหม่ เลือกเป็นคำว่า draw เราจะวาดเองคุยจะวาดเองนะครับคุยจะลองวาดเองขึ้นมาปุ๊บคุยจะวาดลูกระเบิดนี่ปุ๊บลูกระเบิด เทสีซะหน่อยนะครับ ลูกสีดำแล้วก็มีตัวระเบิดขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวคุยจะวาดให้มันเป็นสีเหมือนจุดระเบิดติดอยู่อย่างนี้เรียบร้อย พอเสร็จแล้วเราก็กดโค้ดนี่เราจะได้ตัวละคร sprite ที่เราสร้างขึ้นเห็นไหมครับเป็นรูประเบิดเราเอามาได้เลยอันนี้มันมองไม่ค่อยเห็น เพราะฉะนั้นคุยขอเปลี่ยนฉากนิดนึงเป็นนี้แล้วกันนี่มีระเบิดอยู่ระเบิดอยู่นี่นะครับเปลี่ยนตำแหน่งของระเบิดมาอยู่นี่ เดี๋ยวคุยก็จะให้มันพอมีระเบิดก็มีเสียงด้วย ไปเอาคำสั่งอยู่ใน world ที่เป็นเสียงมาคุณจะเลือกเป็นเสียงระเบิด เสียงจุดไฟกำลังติดระเบิดอยู่กำลังจุดไฟอยู่ เราไม่จำเป็นต้องไปหานะครับ ถ้าเราจำคำได้เราอาจจะพิมพ์ burn b u r n burn fire burn อย่างนี้ลองฟังดูคุยเอานี้แหละเลือกมา เมื่อเริ่มต้นก็จะมีอย่างนี้ แล้วคำสั่งต่อไปเมื่อมันจุดไปเรื่อยๆ ครบ 5 วินาทีเมื่อไหร่ให้มันระเบิดคุยก็ต้องไปเลือกที่เราเรียนไปเมื่อวานครับ ในเรื่องของ Event อันหนึ่งก็คือ Event 3 วินาทีคุยเปลี่ยนเป็น 5 วินาทีนะ เมื่อครบ 5 วินาทีให้รูปนี้เปลี่ยนไป อย่างแรก รูปต้องเปลี่ยนไป เราก็ไปหา Action ที่อยู่ใน sprite เนี่ยครับ หาดูว่าอันไหนเป็นการเปลี่ยน costume นี่เลื่อนลงมาจะเจอ เปลี่ยน costume เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ฮะคำสั่ง change ตัวละคร costume คุณก็เปลี่ยนจาก ระเบิดให้เป็นรูปอื่น ทีนี้รูปต่อไปคุณอยากได้ ตัวละครใหม่ เราต้องสร้างตัวละครที่เป็นภาพใหม่กันหนึ่งเราก็ต้อง make sprite เหมือนกัน make sprite ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งตัว สมมติว่ากูจะสร้าง คราวนี้ไม่วาดแล้วกูจะเอาแบบที่มันมีอยู่ในนี้ไปหาดู เอาหมวดระเบิดเอาตัวการ์ตูนนี่แล้วกัน สมมุติว่าถ้าระเบิดแล้วกลายเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกันนะครับ เลือก เรียบร้อย ทีนี้คำสั่งเมื่อครบ 5 วินาทีแล้ว ให้เปลี่ยนจากเจ้าตัวระเบิดไปเป็นตัวนี้ที่เราเลือกนะครับ แค่นั้นยังไม่พอให้มันมีเสียงระเบิดด้วย เราก็ไปเลือก world เลือก play sound เข้ามา แล้วก็เลือกเสียงระเบิดมันเป็น explosion นี่ เอาเสียงนี้เลย เสียงแรกเลย มาดูกันครับ พอเริ่มรัน มันก็จะเหมือนเสียง ระเบิดถูกจุดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันพอครบ 5 วินาที มันจะเปลี่ยนร่างเป็นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนร่างเป็นตัวนี้ คุยไม่มีก็ได้ เอาออกก่อนนี่ไม่จำเป็นต้อง make ด้วย มันเปลี่ยนได้เลยดูปุ๊บ พอครบ 5 วินาที เป็นระเบิดแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปนี้ด้วยเห็นไหมฮะ นี่คือการเขียนแบบง่ายๆที่ครบทุกคำสั่งในการทบเอาละทบทวนแล้วทีนี้วันนี้เราจะมาเจอกับคำสั่งใหม่ คำสั่งในหมวดต่อไปที่เราจะเรียนก็คือ Event ครับ Event ครับสำหรับคำสั่งแรกใน Event ก็คือ when up piece อันนี้จะบอกว่าให้ทำเมื่อกดปุ่มใดๆ เมื่อกดปุ่มอะไรเนี่ยเมื่อกดปุ่มอะไรมีเยอะแยะเลยนะครับ ปุ่ม บนคีย์บอร์ดนั่นเอง ปุ่มลูกศรขึ้น ปุ่มลูกศรลงซ้ายขวา space bar A ถึง Z เลือกได้ สมมุติว่ากุยจะเอาเป็นถ้ากด space bar เมื่อไหร่ ก็จะให้ทำสิ่งที่อยู่ข้างล่างอขอสร้าง sprite ง่ายๆมาตัวหนึ่งตรงนี้ กุยจะบอกว่าเมื่อกด space bar เมื่อไหร่บนคีย์บอร์ดให้มัน ขยายร่างแล้วกัน ขยายร่าง เปลี่ยนไซส์เนี่ยฮะ change size เป็น 200 ใหญ่ๆเลย มาดูครับ พอคุยกด run ปุ๊บ เมื่อไหร่คุยกด มันจะยังไม่เปลี่ยนทั้งสิ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่คุยเคาะ space bar บนคีย์บอร์ด มันก็จะเปลี่ยนร่างเห็นไหมครับ นี่คือ when space เราเปลี่ยนปุ่มได้นะครับ จะเป็นปุ่มอื่นก็ได้ เอาละนี่คือคำสั่งที่หนึ่ง ต่อไป ใน Event ที่ 2 คือเมื่อเราคลิกตัวละครนี่อันนี้ก็หมายความว่าตัวละครนี้โดนเมาส์คลิกเมื่อไหร่ถึงจะทำสมมุติว่ากุ๋ยก็จะให้ทำเป็น เหมือนเดิมคือ สร้างตัวละครทีละ3ตัวขึ้นมานี่ make ถ้ากดเมื่อไหร่ กดเจ้าตัวนี้เมื่อไหร่ให้สร้างตัวละครอื่นให้สร้างผีขึ้นมา3ตัวอย่างนี้นะครับอันนี้คือสร้างผี3ตัวมาดูครับ เริ่ม play ปั๊บมันจะไม่ทำอะไรครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ ครูเอาเมาส์ไปคลิกเจ้าตัวนี้จึ้งมันก็จะสร้างขึ้นมา3ตัวแปลว่าคำสั่งนี้จะทำเมื่อเราคลิกเจ้าตัวละครที่เราเลือกนะครับคำสั่งต่อไปใน Event นะครับไปเร็วหน่อยคำสั่งเราเยอะ เมื่อสัมผัสกันอันนี้จะใช้เมื่อเจ้าตัวนี้ไปสัมผัสกับตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เรียนคำสั่งให้มัน move หรือว่าเดินนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนเดี๋ยวจะกลับมาใช้นะครับต่อไป Event ต่อไปเรื่องเวลาอันนี้เรารู้อยู่แล้วถ้าครบ3วินาทีให้ทำอะไรสมมุติว่าเมื่อครบ3วินาทีให้เจ้าตัวนี้ถูกลบไปก็ลองรันดู1 2 3มันก็จะหายไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือคำสั่งแบบเกี่ยวกับเวลาต่อไป Event ต่อไปครับ เราจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับถ้าเป็นการเล่นเกมถึงค่อยมาใช้กันเจ้าตัวเมื่อตอบคำถามอะไรต่างๆนะครับ แล้วส่วนอันสุดท้ายเมื่อสร้างตัวละครนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ เราถึงจะให้เขาทำงาน สมมุติว่ากูจะสั่งคำสั่งว่า ถ้า3วินาที เมื่อไหร่ให้สร้างเจ้าแครอทขึ้นมา ให้สร้างเจ้าแครอท แล้วกุยก็ให้เช็คอีกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีการสร้างแครอทเมื่อไหร่ ให้มันมีเสียง ขึ้นมาด้วยสักเสียงหนึ่ง เดี๋ยวเสียงนี้ก็แล้วกัน อันนี้แล้วกัน เรียบร้อยทีนี้เราจะลองรันดู3วินาทีพอมันสร้างปุ๊บอันนี้ก็จะเช็คว่ามีเสียงนะครับดู1 2 3นะทั้งสร้างด้วยแล้วก็มีเสียงออกมาด้วยพร้อมกันนะครับ อันนี้คือการใช้ when the create นะครับ จบแล้วสำหรับส่วน Event ต่อมาครับ เมนูที่อยู่ในบล็อกของ behavior หรือพฤติกรรมหรือลักษณะของตัวละครว่าจะให้ทำอะไร เรามาดูครับ คำสั่ง behavior จะต้องใช้คู่กับ3คำสั่งนี้ครับคือถ้าเราต้องการให้เริ่มกระทำอะไรเราจะเลือกในส่วนของ sprite begin แต่ถ้าเราจะให้สิ่งที่เราทำอยู่นั้นหยุดทำเราจะใช้คำว่า sprite stop แต่ถ้าเราต้องการให้ทุกตัวละครนะครับ หรือตัวละครเราหยุดทำทุกอย่างเลย เราให้ทำไว้หลายอย่าง ให้หยุดหมดเราจะเลือกอันที่3เอามาดูครับ คุยจะบอกว่าให้เจ้าตัวนี้นะครับ ทำ behavior อะไรมีหลายอัน เราจะใช้คู่กับสีเขียวๆข้างล่างที่เป็น behavior ครับ เรามาเริ่มอันแรกเลย begin drag ตัวนี้จะใช้ในการทำให้ตัวละครเราลากได้ ตอนที่คุยยังไม่เอาไปต่อเนี่ยคุยแยกต่างหากก่อนนะนี่คำสั่งนี้ เราจะทำตัวละครนี้ย้ายไปที่อื่นไม่ได้เลย ถ้าจะย้ายต้องมาเอาปักหมุดใช่ไหมย้ายไปอย่างนี้ แต่ถ้าเราเอาคำสั่งนี้เมื่อไหร่ เลือก sprite เจ้าตัวนี้เริ่มต้นให้ drag ได้ มันจะสามารถลากได้แบบนี้ครับ เมื่อเรากด play นี่ฮะลากตัวละครไปไหนก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ play มันจะลากไม่ได้นะครับ มันจะอยู่ที่เดิม อันนี้คือคำสั่งของ begin dragger อ้าวงั้นคุยไล่ไปทีละอันเลยนะ ต่อไป drive with arrow อันนี้จะทำหน้าที่ให้ตัวละครเราทำหน้าที่เหมือนกันใช้ปุ่มลูกศรคีย์บอร์ด ขับรถนะครับ ลอง run ดูปุ๊บ ปุ่มพวกนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกันเนี่ยฟืบฟืบหมุนเหมือนหมุนล้อครับ แล้วก็วิ่งครับเหมือนรถอย่างเงี้ยฮะ หรือเราใช้บนคีย์บอร์ด ตอนนี้คือกดคีย์บอร์ดของเครื่องคอมพิวเตอร์คุยนะเนี่ย มันก็จะเลื่อนได้คำสั่งนี้คือให้ขับรถตามลูกศรนั่นเองนะครับ ให้ตัวนี้ทำท่าเหมือนการเล่นเกมขับรถเอามาดูต่อครับ ต่อไป behavior ต่อไปเป็น fluttering fluttering ทำอะไรมาดูปึ๊บ fluttering ก็คือเขย่าเขย่าขึ้นลงนะครับ ต่อไปถ้าเราเป็น growing อันนี้จะทำให้ตัวโตขึ้นเรื่อยๆครับ มันจะไม่หยุดเลยไม่หยุดโตเลย มันจะโตไปเรื่อยๆ จนเต็มจอนะครับ ถ้าเราอยากให้หยุด เราต้องใช้คำสั่งที่คู่กันมาสั่ง เช่นครูอุ๋ยจะให้มันอีกโตไปสัก5วินาทีก่อน ถ้าครบ5วินาทีให้หยุดครูอุ๋ยก็จะไปที่ behavior เราต้องเลือกว่าให้ stop ครับเนี่ยฮะ ให้เจ้าตัวนี้ stop grow up แล้วเราก็เอาคำสั่ง grow up เหมือนกันมาใส่เนี่ยวิ่งเหมือนกัน มันถึงจะหยุดเพราะนี่เป็นบอกให้หยุดนะครับพอครบ5วินาทีหยุดดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดแล้วครับ เพราะว่าเราสั่งมา5วินาทีให้หยุดนะครับ อันนี้เป็นวิธีหยุดแบบที่หนึ่งอย่างที่สองถ้าเรามีหลายอันให้เขาหยุดทีเดียวเลยก็ได้ สมมุติว่าครูอุ๋ยจะเอา behavior อีกอันหนึ่งให้มันมีอีกอันหนึ่งด้วยนั่นคือนอกจากเริ่มโตแล้วให้มันเขย่าไปด้วยครูก็เลือก behavior ที่เป็นfluttering มาดูนะครับ กด play ปุ๊บ นอกจากโตแล้วมันยังเขย่าเห็นไหมฮะ ถ้าเราอยากให้เขาหยุดหมดเลย เราก็จะไปที่ behavior แล้วเลือกคำสั่งที่ 3 นั่นก็คือ stop everything ให้หยุดทุกอย่าง เมื่อครบ 5 วินาทีดูนะครับ 1 2 3 4 5 มันจะหยุดหมดเลยทั้ง fluttering แล้วก็ growing ด้วย เรียบร้อยครับ ต่อไป มาดูคำสั่งต่อไปนะครับ ต่อจาก growing เป็นอะไร มาดูครับ ต่อจาก growing ก็เป็น Jittering ครับนี่ jittering เดี๋ยวคุย stop อธิบายนิดนึงก่อน เมื่อกี้นี้เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการเคลื่อนที่อยู่เรามาดูกันต่อครับมีคำสั่งอะไรบ้างนะ jittering คืออะไร jittering ก็คือ เหมือนย่อขยายย่อขยายย่อขยายเหมือนหัวใจเต้นอย่างเงี้ยนะครับ เราจะใช้เราเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ เอามาดูต่อเลยจาก jittering เป็นอะไรคำสั่งเราเยอะต้องไปเร็วหน่อย move east move วิ่งเนี่ยคือให้มันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเลยครับ แต่มีข้อแม้ว่าถ้า move east ไปทางตะวันจะไปทางทิศตะวันออกครับ east แล้วมันก็จะออกไปเลยนะ move ออกไปเลยแบบนี้ครับฟืบหายไปเลยเห็นไหมฮะเดี๋ยวคุยขอเปลี่ยนอันนี้มาอยู่ตรงกลางจะได้เห็นชัดๆmoving พอมันออกไปแล้วมันก็ไม่กลับมาเลยออกไปเลย อันนี้คือ move east นะครับ ซึ่ง move east จะเหมือนกับอะไร move east ก็จะเหมือนกับ move north คือขึ้นไปทางเหนือแล้วหลุดออกไปเลย move west ออกไปตะวันตกออกไปเลย move south ก็จะลงไปเลย อันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่ต้องทดสอบนะคำสั่งเราเยอะ แต่ไอที่แปลกกว่าคือ move east and looping loop ก็คือการวนซ้ำมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราใช้ตัวนี้มันไปทางทิศตะวันออกแล้วก็วนซ้ำเข้ามาดูนะครับฟืบแล้วก็เข้ามาใหม่ฟืบแล้วก็เข้ามาใหม่ ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ จนกว่าเราจะใช้คำสั่งบอกว่าหยุด ซึ่งคำสั่งบอกว่าหยุดเราก็จะเลือกเวลาได้เหมือนที่ทำให้ดูเนี่ยครับ ที่บอก3วินาทีนะคุยจะให้หยุดคุยก็ไปที่ behavior แล้วก็บอกอ่ะ stop everything เลยก็ได้นี้ก็ได้ดูนะครับหนึ่งสองสามเขาก็จะหยุดนะครับ จะใช้ start everything stop everything ก็ได้ ต่อไป ต่อจาก move east ก็มี move ไปอีกด้านหนึ่งครับ นี่ฮะ นอกจากมี move east looping ก็เหมือนกับการเคลื่อนที่ก็จะมี move west looping มันก็จะไปด้านหลังครับอย่างนี้ถอยหลังไปแล้วก็วนกลับเข้ามานะครับ move east กับ move west ต่อไปครับ ก็จะเป็น move อันนี้สนุกครับ อันนี้เป็น moving with arrow ครับ กรณีที่เราอยากให้ตัวละครเราสามารถเคลื่อนที่ได้ตามลูกศรบนคีย์บอร์ด ลูกศรขึ้นลูกศรลงซ้ายขวาอย่างนี้ เราจะใช้คำสั่งนี้ครับ moving with arrow เอามาต่อกับเจ้า sprite beginning ดูนะครับ พอเราเริ่ม play ปั๊บ จะมีปุ่มตรงนี้ใช้ได้ ถ้าไปทางซ้ายมันก็ไปซ้ายไปขวาก็ขวา ขึ้นก็ขึ้นลงก็ลง หรือคุยเอามือไปกดบนคีย์บอร์ดคุยก็control ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ คล้ายๆกับขับรถ driving แต่รถนั้นจะเป็นการถอยหลังเดินหน้าเหมือนการขับรถจริง แต่นี่จะเหมือนกับการเดินซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ เรียกว่า moving with arrow key ต่อไปครับ behavior ต่อไป ต่อจาก moving with arrow key ก็จะเป็น patrolling ครับ มาดู patrolling จะเป็นยังไง ปึ๊บ patrolling ก็คือเด้งครับ ชนกลับไปกลับมาชนขอบแล้วก็พลิกหน้านะครับ กลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังไปชนขอบนะครับ patrolling ถ้าจะใช้ ต่อจาก patrolling ก็จะเป็น shrinking shrinking นี่คล้ายๆกับการขยายตัวแต่นี่กลายเป็นหดตัวลงจนหายไปจากจอครับ ถ้าเราอยากให้หยุดเราก็ต้องให้ stop ไป เหมือนที่กุยบอก stop all นะครับ ต่อจาก shrinking เป็นไร shrinking ก็เป็น spinning ทางซ้ายก็คือหมุนซ้ายแบบนี้ ถ้าเราเป็น spinning right มันก็จะหมุนขวาแบบนี้นะครับ นี่หมุนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสั่ง stop นะครับ ต่อไป behavior ต่อไปนอกจาก spinning แล้วก็จะมี swimming left to right ครับ จะเป็นการว่ายน้ำจากซ้ายไปขวาแบบนี้ปุ๊บสุดจอแล้วก็กลับมา คล้ายๆกับตัวเด้งบอลเมื่อกี้นะครับใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปครับเป็น wandering wandering นี่ก็คือตัวละครเราจะสุ่มเดินไปเรื่อยๆเลยครับ ดูนะฮะสุ่มเดินไปไม่รู้ทิศทางไหนสุ่มเดินเล่นไปก็จะใช้ wandering ถ้าเราต้องการให้ตัวละครเราเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่ชื่อว่า bobbing นี่นะ bobbing ปึ๊บก็คือสั่นสั่นสั่นดุกดิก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 สั่นหัวอย่างนี้นะครับ เราครบไปหมดแล้วเอาล่ะ ตอนนี้เราเรียนคำสั่งครบหมดแล้ว ให้นักเรียนนะครับ เอาผลงานมีเวลาเหลือให้พอสมควรเลย เอาคำสั่งที่เราเรียนทั้งหมดใน World ใน Sprite ใน Location ใน Event แล้วก็ใน Behavior เอามาทำงานครับ โดยมีกฎว่าจะต้องมีตัวละครอย่างน้อย 2-3 ตัวขึ้นไปนะ แล้วก็ต้องใช้คำสั่งใน Behavior ด้วยใน Sprite การสร้างแล้วก็มีฉากหลังด้วยนะครับอ้าวลงมือทำได้เลยครับเด็กๆ
ครูเมื่อกี้มันขึ้นอะไรก็ไม่รู้แล้วพอผมกดไปตรงในของซูมอ่ะงานผมหายไปหมดเลยของไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ แสดงว่าเน็ต error ไม่เป็นไร
ต้องเริ่มทำใหม่เลย
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกทำเล่นๆ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูก็ได้ มีเวลาทำเยอะแยะ ไม่ต้องรีบ ไม่ได้ให้คะแนนให้ทำตามความเข้าใจ อาจจะไม่ต้องส่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ก็ได้ ไหนดูของปันก่อนสิ ตอนนี้ปูกำลังเดินไปเดินมาเจ้าตัวนี้กระดึบกระดึบขึ้นไป กระดึบกระดึบขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ แจ๋วมากครับ ปั้นใช้คำสั่งเยอะมาก ดีมากเลยลูก ดีมากครับ คนต่อไปใครเอ่ย
ไปครับผู้อุ๋ย
สวัสดีครับปาน กล้องได้ไหม เข้าตู คุณทำไปเรื่อยๆได้ลูก ยังมีเวลา เข้าตูได้ไหม ใครสงสัยอะไรแชร์หน้าจอมาเลยนะถามคุยได้
เสร็จแล้วครับ
กล้องแชร์หน้าจอมาเลยลูกครับ
ที่ เพิ่งรู้ตัวนะนี่ว่า ยังไม่ได้เปิดเสียงเลย
โอเค
ปาก
ทั้งซูม
แชร์มาก่อนกล้องปึ๊บ
ปากกระจา
ดูของกล้องก่อนปึ๊บโอ้โหคำสั่งเยอะแยะมาก แยกตัวละครด้วยเหรอ ปึ๊บ swimming มั่ง spinning ก็มีโอ้
ทำไมเนี่ยมัน
โลกแห่งสีแดง Error Hacker เจ้าตัวไหนเป็นแฮกเกอร์เนี่ย7 วิเหรอ show title screen โอ้โหมีทั้ง3 วิ4 วิ7 วิขึ้น Error ตัวลงตัวเมื่อกี้เป็นแฮกเกอร์เหรอที่ตัวเยอะๆอ่ะ <laughs> โอเคเก่งมากครับกล้องแจ๋ว คนต่อไป
สวัสดีครับ
คุณได้สักหน่อยไหมลูก
กำลังรีบทำอยู่ครับ
ได้ครับทำไปให้เข้าตู กุมขมับนี่ได้หรือไม่ได้เนาะ ได้ไหมลูกเข้าตู ระหว่างนี้คุยสอนซ้ำให้อีกทีก็ได้นะครับ วันนี้เราเรียนคำสั่งอะไรบ้างเดี๋ยวคุยลองแชร์ให้ดูก่อนนี่คำสั่งที่เราทำคุยเอาออกหมด นะ คำสั่งที่เราทำนะครับ เราเรียนไปแล้ว world นะครับพวก world sprite ก็เรียนไปแล้ว location ก็เรียนไปแล้ว Event ก็เรียนไปแล้ววันนี้จะมาเรียน Event ครับยังไม่เรียนวันนี้ Event มีอันแรกนะครับใช้ก็ต่อเมื่อกรณีเราต้องการกดปุ่มใดๆนะครับ
ผมอยากรู้ว่าถ้าเราจะให้ตัวหนึ่งสัมผัสอีกตัวหนึ่งแล้วมันหายจะทำยังไงผมจำไม่ได้อะ
แชร์หน้าจอมาจะพาทำเลย คุณเมื่อเจ้าตัวจระเข้ไปสัมผัสกับอะไรนะ
นี่มันอีกัวน่า
หนู เจ้าตัวนี้นะอีโกด้า สัมผัสตัวนี้เมื่อไหร่เราจะให้มันหายไปใช่ไหม
ไหนๆก็ช่างแหละ
ถ้ามันหายไปเราก็ต้องใช้คำสั่งที่อยู่ใน
ใช่ อ่า
sprite ครับ ก็คือ action เก่าแล้วก็อันแรกเลยข้างบนที่ชื่อว่า remove เนี่ยสีฟ้าๆเนี่ย remove อันที่4คำสั่งที่4เอาไปต่อเลย ลาก remove นั่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนตัวไหนจะให้หายไปตัวไหนตัวหายให้เลือกที่ตรงกัน แต่ทีนี้
หนึ่ง
ลองเพลง
สอง อ่ะ ฮะ รู้งี้น่าจะเอาอีกัวน่าตัวเดียว
ตัวเดียวก็ได้อ่ะลองใหม่ปึ๊บ มันไปโดนเลยเหรอ
What ไม่โดนมันก็หายไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ มันไม่หายทีละตัวไงมันต้องเป็นจังละตัวลองเอาจังละตัวสิ ผึ้งก็มีตัวเดียวก็ได้ หนึ่งตัวกับหนึ่งตัวแล้วเมื่อไหร่มันวิ่งมาชนกันค่อยหาย
ผมคิดว่านี่แมงวันนะ
เริ่มรันดูสิ ปึ๊บ ยังไม่ชนยังไม่ชน ชนเมื่อไหร่ถึงหาย มันสูบไปเรื่อยๆปั๊บมันกินแล้วเห็นไหม เสร็จแล้วนี่ ถูกแล้วได้ครบทุกคำสั่งเลย เก่งมาก แล้วค่อยนั่งเล่นต่อได้เลยลูกถือว่าส่งแล้ว ต่อไปเข้าตู เข้าตูไปถึงไหนแล้วลูก
สวัสดีครับครูอุ๋ย
สวัสดีครับคุณ เข้าตูแชร์มาแล้วครับเริ่มปึ๊บ สารพัดผีอยู่บนสนามบาสเปลี่ยนร่างเป็นเมฆทันทีเมื่อ เป็นสมโอ้โหเพิ่มจำนวนด้วย โอ้โห นี่มันตัวอะไรกันนี่โอ้ แจ๋วมากเป็นเรื่องเป็นราวเลยถูกต้องครับเข้าตูเก่งมากลูก ดีมากครับแล้วนั่งเล่นต่อได้เลยนะลูก สวัสดีครับ
ครับ